สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้าสู่ครอบครัว เอฟ ซี ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ช่อง YouTube ค่ะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วย กด subscribe ดูโฆษณาให้คุณแม่ด้วยค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ คุณแม่มากับคุณพ่อนะคะ มาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงมาเป็นครูสอนแอโรบิกนะคะ แล้วก็ครูเต้นบาสโลปค่ะ ของแอโรบิกนะคะสระพังทองนะคะ สระพังทองนะคะ วันนี้คุณแม่หลังจากเต้นแอโรบิกเสร็จคุณแม่ก็จะไปดูนะคะ ว่าทางมหาวิทยาลัยเตรียมงานยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะรีบกลับมาไลฟ์สดนะคะ กลับมาไลฟ์สดทุกวันพฤหัสนะคะ ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ แบ่งปันผ้าครามของดีจังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ที่เมตตานะคะ สวัสดีค่ะเฮีย ฝนครึมครึม
ตอบกันแล้วครับ
วันนี้ฟ้ามืดค่ะ ฟ้ามืด ท้องฟ้ามืดครึมนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ โอ้น้ำเจิ่งนอง
สำรุดนะครับมันสำรุด
มันสำรุดบ่ สำรุดก็เป็นเนาะใส่งานหลาย
บอกครับฝนตกเมื่อวานครับเขาบ่เก็บเขาบ่ได้เก็บ
เอาตี มันก็เลยสำรุดนะคะ ดอกไม้ถูกฝนสวยสวย ดอกไม้ถูกฝนชุ่มฉ่ำขนาดเลย ชุ่มฉ่ำสวยมาก มัน เหมือนมีเสี้ยนนะเสียบในขาเนี่ยนะ มันมีเสี้ยนเสียบในขา ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ ไลฟ์ขายไลฟ์ขายผ้าคามค่ะแม่ ฝั่งนู้นนะคะ บรรยากาศ ท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะ ท้องฟ้ามืดมากเลยนะคะ คลึมคลึมนะคะ ฝั่งหนองหานก็
ฝั่งนี้ก็เดี๋ยว
<coughs>
แดดออกจะไล่
ค่ะ ฝั่งหนองหานสวยมากค่ะ ฝั่งหนองหานสวยสวยเห็นไหมคะ ยามเช้าหนองหานจะสวยมากนะคะ อันนี้ยังมืดๆอยู่นะคะตีห้าครึ่งค่ะ ตีห้าครึ่งนะคะพระอาทิตย์เริ่ม กำลังจะขึ้น เหนือ เหนือเหนือน้ำเนาะพ่อเนาะ
เออ
เหนือน้ำสวยมาก
ริมฝั่ง
ริมฝั่งหนองหาน
ฝั่งโน้น
สะพานพิทักษ์หนองหานฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะ <coughs> วิวสวยมากค่ะวิวสวยมาก เขาเจ้าทำงานเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ เขาจะมาสมัครงานอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> ขออนุญาตเอาแมสออกนะคะ ขออนุญาตเอาแมสออกค่ะ ค่ะ ฝั่งนู้นคือฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะ ของริมหนองหานนะคะซึ่งวันนี้นะคะเมฆสวยมาก ดูตาเปล่าสวยมากเลยนะคะก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นเหนือขอบขอบฟ้านะคะ เอ้ยไม่ใช่เหนือขอบฟ้า ถูกไหมแม่พูดถูกไหม อาจพูดไม่เป็นแต่ว่า สื่อสื่อสารว่า วันนี้ถ้าพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมานะคุณแม่มีเวลาถ่ายคลิปสวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ดวงใหญ่แดงก็จะ ค่ะสวยเป็นเป็นภาพที่สวยมากนะคะที่ริมหนองหานของจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ริมหนองหานของจังหวัดสกลนครก็จะ เป็นภาพที่สวยมากนะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศ ริมหนองหานตอนเช้านะคะ เมฆนะคะ เมฆโอ้โหเมฆสวยมากฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ คนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปที่นู่นกัน แต่คุณแม่ไม่ไปค่ะ คุณแม่ไม่อยากป่วยนะคะ คุณแม่ไม่อยากป่วย คุณแม่ก็มากำลังกายนะคะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี สายบุญของคุณคนจิตใจดีงามนะคะ เมื่อคืนก็มีท่านเมตตานะคะ ร่วมทำบุญนะคะป้าต้อยอเมริกานะก็ร่วมทำบุญมา สองพัน บาทนะคะ น้อง อ่า น้องหนึ่งหนึ่งสองห้าวิกันดาก็ร่วมมาห้าร้อยเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะเรียบเรียงรายชื่อนะคะ กับท่านใดที่ร่วมทำบุญผ้าป่ากับทางมหาวิทยาลัยนะคะ เรียบเรียงรายชื่อแล้วคุณแม่ก็จะ ส่งรายละเอียดให้ทุกท่านเลยนะคะปริ้นออกมาแล้วส่งให้ท่านดูว่าใครทำบุญร่วมกับคุณแม่บ้างนะคะ คุณแม่เป็นคน เรื่องเงินนะคุณแม่ต้องทำแบบ โปร่งใสนะคะชี้แจงรายละเอียดให้รับทราบทั้งหมดเลยนะคะ ชี้แจงรายละเอียดให้รับทราบทั้งหมดเลยนะเพื่อเป็นการ ไม่มีการคฤหาสน์นินทานะคะภายภาคหลังนะคะ ก็ร่วมทำบุญกันนะคะวันนี้ก่อนจะได้ทำบุญร่วมกันนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเป็นเรื่องที่เราเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะได้ร่วมบุญกันรอบนี้คุณแม่สวยกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ จริงๆแล้วไม่อยากบอกบุญแต่คุณแม่ศรีสมรบอกว่าต้องบอกนะถ้าเรารักใครนะคะเรารักใครเราต้องบอกนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันนะคะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันรวม รวมนะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าห้อมบุญเนาะห้อมบุญนะคะก็จะมี งานนะงานบุญก็คือ มีสอยดาว มีสอยดาวนะคะมีสอยดาว มีสอยดาวแล้วก็มีจับ จับฉลากเพื่อเอาเงินนั้นเข้าไปเป็น ให้กับ นักศึกษา นะคะที่ที่ทุนนะคะทุนนักศึกษา เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็จะไปนะคะคุณแม่ก็จะไปดูนะคะเวทีสอยดาวนะคะ ถึงเวลาแล้วนะลูกๆมาแล้วพ่อพ่อจ๋านะนุกปุ๊กนุกปิ๊กมากันแล้วนะ ในปุ๋ยมาแล้วปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ย มาลูกมา มาแวะแวะ ไปไหนรีบไปไหน ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไปออกกำลังกายแล้วนะคะคลิปนี้วันพฤหัสบดีนะคะคุณแม่สวยนะคะขอให้ เอฟ ซี ของคุณแม่มีร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วพบกันเหมือนเดิมนะคะที่ พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาพบกันเหมือนเดิมนะคะที่ไลฟ์สดนะคะวันนี้ ไลฟ์สดคุณแม่ประมาณสี่โมงเย็นนะคะคงขึ้นเร็วนะคะเพราะว่าจัดของครบแล้วไม่มีแต่ จัดเสื้อผ้าส่งนะคะจัดของจะครบหมดแล้วนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะขอให้ร่างกายแข็งแรงไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ